สวัสดีครับหมอทีมนะครับ วันนี้อยากจะแบ่งปัน 5 เทคนิคในการที่จะเปลี่ยนตัวคุณเอง ให้เป็นแม่เหล็กในการดึงดูดสิ่งดีๆ มีคำคมคำหนึ่งของไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่าจักรวาลนี้ถูกสร้างขึ้นอย่างมีระบบ ไม่ใช่สุ่ม 4 สุ่ม 5 โชคดีหรือโชคร้ายที่มาแบบสุ่ม 4 สุ่ม 5 เนี่ยไม่มีจริงบนโลกใบนี้ ความหมายของไอน์สไตน์คือเขาพูดถึง law of cause and effect ก็คือกฎของเหตุและผล law of sowing and reaping ก็คือกฎของการที่คุณหว่านสิ่งใดคุณก็ได้สิ่งนั้น หว่านเมล็ดข้าวก็กลายเป็นต้นข้าว หว่านผลไม้ก็กลายเป็น ผลไม้นะครับ ดังนั้นความคิดของคุณ ถ้าความคิดของคุณดี มีความสุขคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆ ถ้าความคิดของคุณไม่ดี คุณคิดลบ คุณทุกข์ใจนะ ความคิดคุณก็จะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้าหาคุณ ดังนั้นตัวคุณเองนั่นแหละเป็นแม่เหล็กที่จะดึงดูดสิ่งดีหรือสิ่งที่ไม่ดี ดังนั้น ประเด็นมันอยู่ที่อารมณ์ ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงความคิดและเปลี่ยนแปลงอารมณ์ บางคนใช้กฎนี้นะครับ ใช้ law cause and effect เนี่ยแล้วไม่ได้ผลเพราะอะไรครับ เพราะเขาคิดบวก แต่เขาไม่สบายใจในใจ ดังนั้น โลกใบนี้จะถูกดึงดูดมาตามความรู้สึกของคุณ ดังนั้นการที่คุณคิดบวก ผลคือคุณต้องรู้สึกมีความสุขด้วย ผมมี 5 ข้อที่ผมทำ 365 วันที่ผ่านมาแล้วมันเห็นผลแล้วมัน work มาก ผมอยากแบ่งปันนะครับ เพราะผมเชื่อว่าถ้าทุกคนเอาไปทำวันนี้ คุณจะได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ มากขึ้นกว่าเมื่อวานแน่นอน และถ้าคุณทำจนกระทั่งเป็นนิสัยเป็นชีวิตประจำวันนะครับ คุณจะยิ่งเห็นผลมากขึ้น ข้อหนึ่งนะครับคือตื่นมาปุ๊บก้าวลงจากเตียงปุ๊บคุณขอบคุณเลยขอบคุณดินฟ้าอากาศ ขอบคุณลมหายใจ ขอบคุณสามี ขอบคุณภรรยา ขอบคุณลูกๆ ขอบคุณคุณพ่อ ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณอากาศดีๆ ขอบคุณร่างกายครบ 32 ประการ ขอบคุณที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณบ้านที่ผ่อนอยู่ ขอบคุณรถ ขอบคุณงานที่ทำแม้ว่างานนั้นเราจะไม่ชอบแต่ว่าขอบคุณไปก่อนนะ ขอบคุณให้ตาคุณเนี่ยจูนนะครับ สมองคุณจูนมองเห็นแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วทั้งวันคุณจะเห็นแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ 2นะครับ คือคุณต้องออกกำลังกาย บางคนอาจจะชอบออกกำลังกายตอนเย็นแต่ผมออกกำลังกายตอนเช้า การออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยทำให้ร่างกายของคุณที่เพิ่งตื่นนอน แล้วยังทำงานไม่เต็มที่มันกลับมา fresh แล้วกลับมาสามารถ work ได้อย่างเต็มที่ 100% เต็มในตอนเช้า ไม่ต้องเยอะครับ 5 นาที 10 นาที 15 นาที กระโดดตบก็ได้ เดินก็ได้ วิ่งจ็อกกิ้งก็ได้นะครับ 3 คือคุณต้องทานอาหารที่มีประโยชน์ อาหารที่มีประโยชน์จะทำให้ร่างกายของคุณสมองของคุณนั้น มีพลังงานนะครับ มีสารอาหารเพียงพอที่จะสามารถทำสิ่งที่ดีๆ ที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ 4 คือถ้าคุณพอมีเวลาให้อ่านหนังสือพัฒนาชีวิตนะครับ หนังสือพัฒนาชีวิตจะทำให้คุณเนี่ยโฟกัสไปเรื่องของการที่ คุณเชื่อว่าคุณสามารถเติบโตขึ้นและทำสิ่งที่ดีขึ้นได้ หรือว่าถ้าคุณไม่มีเวลาก็เป็นหนังสือเสียงก็ได้ เป็น audio book ก็ได้ที่คุณจะสามารถฟังในรถช่วงรถติดได้ หรือถ้าคุณมีเวลาอีกนิดนึง คุณจะเปลี่ยนเป็นนั่งสมาธิก็ได้ 5 นาทีก็พอครับ การนั่งสมาธิอย่าไปยึดติดกับศาสนา การนั่งสมาธิเขาเรียกว่าเป็น release meditation คือการที่เราสามารถช่วยปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างออกไปแล้วฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ฟังเสียงทุกอย่างได้อย่างถูกต้องแม่นยำ 5 คือคุณต้องถามตัวเองก่อนออกจากบ้านเลยว่าเฮ้ยวันนี้ฉันจะเจอเหตุการณ์อะไรดีๆบ้าง ถ้าคุณโฟกัสว่าวันนี้คุณพยายามจะมองหาเหตุการณ์ดีๆ เหตุการณ์ดีๆจะถูกดึงดูดเข้าหาคุณ คุณจะเจอแต่สิ่งดีๆ พอคุณเจอสิ่งที่ดีๆ คุณก็ขอบคุณที่เจอสิ่งนั้น แล้วความรู้สึกของการขอบคุณคือความรู้สึกของการมีความสุขก็จะดึงดูดสิ่งดีๆอีก ดังนั้นทั้งวันคุณจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆซ้ำไปซ้ำมาดีไหมครับ ถ้าคุณเจอแต่สิ่งที่ดีๆซ้ำไปซ้ำมาในชีวิตนะครับ ก่อนนอนอย่าลืมทบทวน performance ของตัวเองนะครับ อาจารย์บัณฑิตอึ้งอึ้งอังศรีสอนผมอันนี้สำคัญมาก เพราะการทบทวน performance หมายความว่าวันนี้เราทำอะไรที่ดีบ้าง แล้วพรุ่งนี้เราจะทำให้ดีขึ้น อะไรที่เราทำไม่ดี พรุ่งนี้เราก็จะแก้ไขและทำให้ดีขึ้น คุณลองเอา 5 เทคนิคนี้ไปใช้ชีวิตคุณ 365 วันนับจากนี้ นับตั้งแต่วันนี้หรือนับตั้งแต่พรุ่งนี้เลย จะเป็นชีวิตที่อัศจรรย์ และเป็นชีวิตที่มีความสุขและทะยานไปข้างหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ หมอทีมครับ สฤษดิ์ ถอสุวรรณ